สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์พี่กันตอนเย็นนะคะ ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยนะคะ เซลล์พี่กันนะคะ อ่าเย็นเย็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์สุดสัปดาห์ของดีเยี่ยมแทรคเตอร์นะคะ พรุ่งนี้ก็ อ่าน่าจะเปิดนะคะ วันอาทิตย์น่าจะเปิดนะคะ ครึ่งวันนะคะ เฮียอาเฮียกับอาเจ้แกอยู่นะคะ เซลล์อ้วนกับเซลล์พี่อยู่นะคะพรุ่งนี้ แต่วันนี้ เซลล์อ้วนกับเซลล์พี่ไม่อยู่นะคะ วันนี้เซลล์พี่กันดูแลลูกค้านะคะ เซลล์พี่กันดูแลลูกค้าวันนี้เอ่อก็จะมาขอบคุณลูกค้านะคะ ยอดจองวันนี้สี่คันนะคะ ยอดจองวันนี้สี่คัน ลูกค้าเข้ามาพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้เซลล์พี่กันหัวหมุนค่ะอยู่คนเดียวนะคะ วันนี้ก็ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่จองรถกับร้านเรานะคะ ยื่นไฟแนนซ์ให้นะคะ ทั้งยันมาทั้งคูโบต้าเลยนะคะ วันนี้ อ่าส่วนลูกค้าที่ดูคลิปพี่กันนะคะ คลิปดีเยี่ยมแทรคเตอร์ทุกคลิปนะคะ ทุกเพจทุก ช่องทางนะคะ สามารถสนใจสามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ รถเรามีอยู่กว่าร้อยคันเลยนะคะ ในโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นของคูโบต้านะคะ มีทั้งกลุ่มเงินสดและเงินผ่อนนะคะ รถที่ร้านนะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานทุกคันนะคะ คูโบต้าเราก็มีไฟแนนซ์ ให้นะคะ เป็นไฟแนนซ์ของคูโบต้านะคะคูโบต้าลิสซิ่งนะคะ ส่วนยันมาก็เป็นไฟแนนซ์ของยันมาลิสซิ่งนะคะ ลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนนะคะ สามารถสอบถาม ติดต่อสอบถามมาได้ที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยนะคะ โทรสอบถามได้ที่ศูนย์ แปดหนึ่งนะคะสามสองศูนย์หนึ่งสองสองเจ็ดนะคะเซลพีนะคะ แล้วก็เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดนะคะสองสองสี่สี่ศูนย์สองสามนะคะเซลล์อ้วนเรานะคะเซลล์อ้วนนะคะ โอเค ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนใจเข้ามาดูแล้วก็สั่งเอ่อแล้วก็จองรถกับเราไว้นะคะ เดี๋ยววันที่ส่งรถจะมารีวิวให้ลูกค้าดูอีกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ